เมนูยอดนิยมอีกหนึ่งเมนูนะคะ ขนมปังโทสต์นะคะ ก็คือจะมีทั้งส่วนของไส้ข้าวโพดแล้วก็ไส้ของแฮมนะคะ ถ้าข้าวโพดเราจะใช้ใส่ผสมกับมายองเนสแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้ข้าวโพดสำเร็จรูปได้เลยนะคะ ผสมให้เข้ากันแบบนี้ก็ปรุงรสตามชอบ ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ แล้วก็ส่วนของแฮมก็เหมือนกันหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ตามด้วยมายองเนสแล้วก็นมข้นหวานนะคะ มันก็จะออกเปรี้ยวหวานนิดๆนะคะ อร่อยกำลังดีนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อน มาหั่นในส่วนของขนมปังนะคะ เราต้องการความหนาประมาณ 1 ข้อนิ้วมือของเรานะคะ แบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ 1 ข้อนิ้วมือของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดขนมปังให้ลึกนิดนึง แล้วก็วางชีสลงไปก่อนเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดที่ผสมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะโปะในส่วนของชีสด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาเข้าอบแล้วก็วางในหม้อเตาอบได้เลยนะคะ แบบนี้ชิ้นที่2ก็จะเป็นในส่วนของแฮมนะคะ เราก็จะกดขนมปังเหมือนเดิมค่ะ กดให้ลึกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็โปะชีสลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของแฮมมายองเนสที่เราผสมไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ วางลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยก็โปะชีสด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงออริกาโน่นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาใส่หม้ออบลมร้อนได้เลยนะคะ อบประมาณ 180 องศา 8 นาทีนะคะ เราก็จะได้หน้าตาขนมปังแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เหลืองกรอบ น่ากินมากนะคะ หั่นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย เห็นไหมคะ น่ากินมาก ข้าวโพดนี่หอมมากนะคะ ขอบอกเราก็จัดเสิร์ฟพร้อมกับชามัทฉะลาเต้ของเราได้เลย เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินพร้อมเสิร์ฟจ้ะ